โทรหาสาวแป๊บ
อ้าว อ้าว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 เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
บอกไอตั้มสตรีมหน่อยหายไป2
เยี่ยมเหรอ ใครวะไอ้หลุยเหรอ
ไอ้นี่
วัน
กูมีตะคิงด้วยตะคิงจูบ ตะคิงกับสามกูมีด้วยนะเอาไหม
ไม่มีหรอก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 
มีกูมี ไอ้ถ่ายไอ้เปียกพี่มีไหมแต่พี่ลบออกไปแล้ว
มึงฟังกูนะมึงจะเปิดรูปกูกับสาวกูมึงเปิดเลยเว้ยเพราะว่ากูเคลียร์กับเมียได้เว้ยจบปะ
อุ้ย
อุ้ย
จบปะ
อุ้ย
มึงเปิดได้เลยเอาง่ายๆขอโพสหน้าเฟซหน่อยนะมันเป็นรูปกับมีนั่งอยู่กับสายฟ้าด้วย
เอาไงอ่ะ อะไรวะเฮ้ยอย่าไอ้เหี้ยไม่เอาเฮ้ย
อยากดูว่า
เฮ้ย
นะ
มันรับหรือเปล่าวะ
เขากำลังมึงใจเย็นดิ
ไม่ใช่กูหมายถึงว่าในแก๊งน้องในแก๊ง
คนเราเขาไม่มีเงินใน wallet กันขนาดนั้นหรอกเขามีเงินในธนาคารเขาต้องเติมเข้า
น้องในแก๊งน้องในแก๊งน้องในแก๊งกูหายกันไปหมดเลย
มึงจะไปสนใจทำไมอ่ะมึงก็คุยกับพี่จิมมี่ดิเออมีพี่จิมมี่
เออมาเว้ย
โดเยอะยิ้มแย้มถึงรอบจ่ายสรรพากร เมื่อไหร่หน้าอย่างงอมแหม่มจ้าช่วยตาจ่ายภาษีด้วย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
ไอ้ไม่
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
ไม่รู้
มึงใครเนี่ย เฮ้ยมึงใครเนี่ยเฮ้ย
ที่แบบเหลือโลละ 20ได้ไหมครับ
กอรี่ก็ดีครับ แต่รถประมูลไม่แรงเลย 5,555,555
กอรี่ก็เฮียครับแต่รถประมูลไม่แรงเลย
อ้าว
ถ้าหาเมืองเล่นมาสตาร์ทาวเลยครับ
นี่ไงพี่เนี่ยพี่จิมมี่เนี่ย
เติมไปคุ้มแน่นอนเล่นสนุกเมืองไม่มีเรือน
อ๋อพี่คนนี้เหรอ
นี่ไงอุ้ยนี่ไงเจ้าของแบรนด์คิงเนี่ยอันนี้เฮียคิงเขายังบอกเลยถ้าหาเมืองเล่นมา STAR TOWN เลยครับเติมไปคุ้มแน่นอนเล่นสนุกเมืองไม่มีเลือนขอบคุณครับเฮียคิงขอบคุณครับเนี่ย ถามเฮียคิงเฮียคิงครับเนี่ยที่โดนมา500ลองเข้ามาสัมผัสเฮียคิงเติมไปเท่าไหร่โดลองบอกสิ เฮียคิงลองบอกสิว่าเฮียคิงเติมไปเท่าไหร่แล้ว ขอบคุณครับ500
อยากใส่กางเกงยีนมาซื้อจากไหนดีวะ
นี่ไงครับ แบรนด์เจ้าของแบรนด์คิงร้านที่ที่วูดเลนใน TikTok มีกันลืม
มีไซส์คนตัวอ้วนปะ
มีหมด
ใช่เหรอ
ใช่
ใส่ดีเปล่า
ทำไมเพื่อนไม่ใส่เลยอ่ะทำไมเพื่อนไม่ค่อยใส่กางเกงยีนเลย
เออแล้วไปพี่เพจใส่เลย
เออเดี๋ยวว่าจะไปสั่งเอาเอ้ยเฮียครับ เฮียคิงเอ้ยเฮียคิงผมขอสัก2ตัวได้ไหมครับ
เยสใส่ยีนว่ะ
เอว 29 30
เยส
หรือว่าจะไปซื้อ Converse ด้วยผมว่าจะไปซื้อ Converse
จะแต่งเป็นทรงช่างเหรอ
ไม่จะแต่งปกตินี่แหละครับ
วันนี้ได้เห็นได้เฮนเนซี่ประมาณ5 ขวดแล้วว่ะ เพื่อนกูแม่งหวานว่ะวันนี้
ไม่หวานหรอก เอ้า
ลงไปโอ้โหขออนุญาตกินเหล้าแป๊บ
เฮียคิงเฮียคิงเติมไปเท่าไหร่นะครับ เออแล้วเฮียจิมมี่เติมไปเท่าไหร่เนี่ยผมอยากรู้เนี่ย สองคนเนี่ย
<laughs>
แต่รู้แค่ว่าเฮียคิงอะเติมไปเยอะเซิร์ฟเนี่ยแต่ไม่รู้เติมไปเท่าไหร่ของที่ STAR TOWN อะแต่เสี่ยจิมมี่ไม่รู้ว่าไปเติมของกอรี่ทาวเท่าไหร่ เนี่ยเผื่อตั้มมันฟังอยู่
ไม่ต้องมาถึงกอรี่ทาวอะไรด้วยพี่
ก็เขาเล่นเซิร์ฟมึง
ดีครับ ตาลีแกผ่านผิดเปล่า
เปิดใหม่พี่มาเริ่มด้วยนะ
แกผ่านผิดอะไรครับ ดีครับตาลีแกผ่านผิดคืออะไรวะ
เติมไปจะ50,000แล้วครับ รถแรงดีเมืองลื่นคนในเมืองต้อนรับดีไม่มีด่ากัน
เห็นไหม เห็นไหมเฮียคิงขอบคุณครับ
ถูกต้อง
ขอบคุณครับเติมไปจะ50,000แล้วครับรถแรงดีเมืองลื่นในเมืองต้อนรับดีไม่มีด่ากันเห็นไหม ขอบคุณครับ
ไม่มีดราม่าครับไม่มีดราม่าเลย
ไม่มีดราม่า
ขอบคุณพี่ตานะครับ
พี่มาหาพี่พามาแลนด์ดีเอ็มเฮดดิ
รอไวลิไส้เป็นเดือนเพิ่งได้
ขอบคุณครับ
7800X
ขอบคุณพี่ตานะครับรอไวริส
3D ลั่นมากเมืองลื่นจัด
ขอบคุณนะขอบไอ้เหี้ยอะไรของมันเอ้ยโทษครับขอบคุณครับ100ธนรัตน์ขอบคุณพี่ตานะครับรอไวริสเป็นเดือนเพิ่งได้ 7,800 x 3D ลั่นมากเมืองลื่นจัดของครับ
อ๋อเพราะว่าไม่ได้เปิดรับ whitelist ไงครับ
อ๋อ
อันนี้เพิ่งเปิดให้เลยเนี่ยรอบพิเศษนะนี่
โอเคครับ
รอบพิเศษนะนี่รีบมากรอกนะทั้
โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณเฮียคิงด้วยครับ
อ้าว
ขอบคุณ
ง STAR TOWN แล้วก็สตาร์ 2.0นะครับ
โอเคคิง 500 แล้วก็นี่ครับพี่จิมมี่ด้วยแล้วก็น้องคนนี้ด้วยเนี่ยธนรัตน์เนี่ย
อยากเล่นเมืองไหนก็เลือกเอาเลยครับมั่นคงคู่ครับ ถ้าเซิร์ฟไหนรอบแรกก็แค่จับรวมกันครับตามไปของไม่หายตังเติมไป
แต่ว่า
ไม่เสียหายแน่นอน
ไป 2.0 น่ะคนมันแน่นแล้ว
รักน้องตั้มเสมอ
มาสตาร์ทาว
ไปได้หมดอะเลือกกันเอา
55,555
รักน้องตั้มเสมอ555เขารักฝากบอกรักเองอะตั้ม เองรักพี่จิมเอง
ก็รักพี่เขาเสมอแหละ
เขา
ผม
เอ
บอกว่าเขาบอกว่าเขา
ก็รักพี่เขาเสมอเหมือนกัน
อแต่พี่เขา
ดู ตั้งแต่ตอนไหนนะเสียโป้แสดงว่าน่าจะรู้จักตัวละคร ทุกคนในวงเราหมดเลยนะเนี่ย
เออ ใช่
ไอ้ตั้มมึงชวนเขาคุยดิ
เอ้ยตั้มไอ้ตั้ม
เขาน่าจะรู้จักหมดจริงๆในยุคนั้นน่ะ
เอ้ยตั้ม เฮ้ยไม่ใช่ ตอนเขาเล่นอยู่กอรี่กูอยากรู้ว่าเขาชื่อแก๊งอะไร เพื่อคุณหู
แก๊ง
ไม่มึงถามเขาก่อน
เพชรฆาต
ว่าเขาอ่ะ
เอาใช่เอาเขาใช่แก๊งเพชรฆาตไหม
รู้จักใครบ้าง
พอดีเพิ่งมาครับ
ในวงเราอ่ะถ้าเขาดูตั้งแต่สมัย
สวัสดีครับ
อ๋
ก่อนน่ะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
อ
มึงถามเขาสิ
เกษมน้ำเพชร
เพราะว่าถ้าเขาดูตั้งแต่เสียโป้เขาน่าจะรู้จักตัวละครพวกเราหมดเลย
เออว่ะ
อ๋อ
ไอ้เปียกไอ้ตั้มอะไรเขารู้จักไหม
สวัสดีเพิ่งมาสวัสดีครับ
ไอหยกอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขารู้จักไหมถามเขา
ไอภูมิอย่างเงี้ย
แต่เฮียคิงรู้ไหมครับเฮียคิงน่าจะรู้นะเพราะเฮียคิงเขาดูกูตั้งแต่โอ้โห
ดิ
แรกๆเลย เขารู้ทุกอย่างเลยกับพี่เอกอะ
โหลพี่ทำอะไรกันครับพี่
คุยกันอยู่น้อง
คุยอะไรครับพี่
คุยเขาไปเติมเซิร์ฟไอ้นี่กอรี่เขามาถามเขาได้ whitelist อะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ
เขาหาเมืองลง
ไอเปียก ไอเปียกทำไมตั้งชื่อในเทียว่าเปียก CLS อะคืออะไรวะ
แต่ชื่อแก๊งใหม่ผม
ฮะ
เปียก CLS เหรอ
ใช่
เดี๋ยวนี้เปียกมันขับรถเบนซ์กูไงเดี๋ยวนี้เป็น CLS แล้ว ออกทุกวันอ่ะ
อ้าวมันขับรถยนต์ไอ้คิงเหรอ
ใช่ทำแบบทำใบขับขี่เรียบร้อยแล้วออกทุกวันอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรื่องของกู
โอ้ยโอ้ยอ้าวอ้าวเฮ้ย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 
ฮะ
ไงผมไม่ได้บอกพี่คิวผมบอกพี่
มึงว่า โอ้ยโอ้ยไม่กูไม่ได้ถามมึงนะเมื่อกี้กูไม่ได้ถามมึงนะเมื่อกี้พี่คิงพูดนะออกทุกวันอะแล้วมึงก็
ไม่กูบอกไงออกทุกวัน
เออแล้วมาต่อด้วยว่าเรื่องของกูกูงงเลยตกใจเลย
มันไม่ได้บอกกูมันบอกมึงไง
เออเออบอกมึงอะ
เออ
เออแล้วพี่จิมมี่
แจ้งที่ประมูลรถครับ
ไอชวนพี่จิมพี่
เจอน้องเปียกด้วย
คิงคุยด้วย
อ๋อแก๊งที่ประมูลรถครับเจอน้องเปียกด้วย ผมครับแก๊งที่ประมูลรถ คือแก๊งอะไรวะ พี่จิมมี่ครับตอนนั้นเปียกเล่นกอรี่กับพี่ก็เห็นเปียกเล่นกอรี่ไหมเขาที่หนึ่งกอรี่ไหมครับพี่
เดนน็อตเชียงไงพี่ ร้านหัวเมืองเลย
ตอนเนี้ย
แต่เฮียคิงของยิงอะ
พี่ตาครับ
ครับ
นี่ยังไม่ทิ้งลายเกษมน้ำเพชรหรอครับ
เพื่อน โดนเน็ตนี่มาไม่กล้าตอบ
เกษมน้ำเพชรไงเพื่อนไม่รู้จักอ่ะพี่จะมีรู้จักเกษมพี่คนชื่อเกษมน้ำเพชรไหมครับ
รู้จักหมดครับ ดูตั้งแต่วอซีฟรีไฟเปียกดิวหยกตั้มเฟรมซี
อุ้ย โอ้
โอ
พี่นัท
โอ้ยขอบ้คุณ
ย
พี่คิงซิเวียรัง
คิงครับเฮียคิงขอบคุณครับ รู้จักหมดครับดูตั้งแต่วอซีเปียกดิวหยกตั้มเฟรมพี่นัทพี่คิงซินเวียอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วดูได้ดู
ขาดใครหรือเปล่า
เอ้ยได้ดูนี้ยัง ได้ดูอันนี้ยังครับผมกับน้องดิวอะครับตอนที่ก็เคยดูใจกันอะได้ดูไหมครับพี่เอ้ยได้ดูไหมครับคิง
พูดไปเรื่อยครับเนี่ยพูดไปเรื่อยนะครับ
มีนะมีในคลิปนะ
พูดไปเลยครับพูดไปเลย
ที่ดูใจเขาเหรอ
เขาดูพี่เปล่าพี่ถามยังพี่ถามเขายังเขาดูพี่เปล่า
นั่นแหละนั่น
เดี๋ยวมีอ้วกนะ
สำคัญตัวเว้ย
เคยตึง
เฮ้ย
เอา
ครับ
มีว่วงไว้
แรกปะล่ะแรกปะล่ะแรกปะล่ะ
แต่ออก
เออ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
แรกปะล่ะ เอาถ้าแรกมายาวนะ
เอาดิ
เคยตึงครับแต่
เอา
ยาวนะ
ออกมาก่อน
ยาวแล้วบอกกูมีคลิปนะเอา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถึงจะรู้ว่า
ถึงจะรู้ว่าสูบแต่ฮาดีครับ
เอาดิ เอาดิกลัวเปล่า
เฮียอยากโดยให้อีก 5,555
เอ้ย ไหนดูให้5,000โอ้ขอบคุณครับ100นวดเดี๋ยวให้5,000ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
มีเงินไปดมแล้วโว้ย
ดมที่อะไรคือดม เนี่ย ดูนี่ดูนี่ เนี่ยครับเนี่ยนี่ ดูนี่ครับดูนี่ดูนี่ดูนี่ โทรหาสาวแป๊บ
อ้าว อ้าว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 เฮ้ย เฮ้ย
เย่
พี่คิงไม่คิงเดี๋ยวพี่คิงเดี๋ยวผมเปิดรูปคอสเพลย์งูได้ปะ
เอ้าคุณ
อย่าเลยอย่า
มีอ้วกนะมีจับมีจิ้มสาวนะมีจับมีตอนสมัยมึงล่วงนมสาวนะเอาไหม
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
อุ้ย
มีด้วยในกลุ่มอ่ะกูเอาแค่รูปเดียว
ไม่มีอ่ะ
อุ้ย
มาเอาไหม
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
ล่วงนมสาวแล้วสาวกลัว
ไม่มีอ่ะ
โอ้
เอาไหมล่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
เออ
แลกปะล่ะแลกปะล่ะเอาปะล่ะ
แลกดิเอาดิ
มาเลยมาเลยเปิดดิ
ได้หาแป๊บ
หาดิ
อย่าขายกันเลยไม่ดีหรอก
กูเปิดแชทพี่นุเลยแหละมาดิ
กูเปิดเลยแหละกูเปิดเลยแหละ
เปิดเลย
โอ้ย
เปิดเลย
ก็มึงไม่กล้าก็ว่ามึงสองคนไม่กล้าวะ
เปิดเลย
อย่าขายกันเองไม่ดี เชื่อกู
ตอดกล้าป่ะตอด
ไอ้เปียกพกมาว่าอย่า ไม่เป็นไรหรอกงั้นกูขายข้าวมันไก่แป๊บ
อ้าวอ้าว
เนี่ย
อ้าว
ขายข้าวมันไก่ก่อนหิวข้าว
แล้วถ้ามึงตีกันอ่ะมึงเอานี้ไปดูกันแล้วล่ะสองหัวแก๊ง เพื่อนมึงไปดูเด็ที่กูส่งให้น่ะสองหัวแก๊งอะที่หัวแก๊งเต็มโหดกับหัวแก๊งโกดอะลำอะลำยาวอะ
แรมโบน้องเปียกแรงกว่าแรมโบผมอะตอนนั้น
ลำมึงไม่รู้จักลำหรอลำอะไรเก่งอะ
ตอนเปิดดูไปหลุยอะไรอะ
มึงดูมันลำดิ
แลมโบน้องเปียกแรงกว่าแลมโบผมมาตอนนั้นโอ้ย เปียกตั้มไงหนูไม่คุ้นหูเลยหรอ
เฮ้ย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 
ตอนใช่ไหมเนี่ย
ฮัลโหล รถผมต้องแรงกว่าเฮียเขาดิ รถผมต้องแรงบอกแล้วรถมันต้องแรงกว่าเขา นี่เดี๋ยวผมเอานี้ให้ดูผมเอาอันนี้ให้ดู นี่ ขีดตะเปียกละ ตะเปียกแกเป็นทางหลอกเนาะอย่างว่าเนาะ
อะไรจะเปิดอะไรพี่เป็นไรเนี่ย
แต่พี่ไม่เห็นเปิดสักทีเลยพี่ตอนพี่ช้าเว้ย
อะไร กูลองไปงานแต่ง
จะเปิดด
เฮ้ยพี่ตอดไอ้เหี้ยชอบไอ้สัตว์เอ้ยจะเปิดทำไมวะเดี๋ยวเด็กมันก็เดี๋ยวไอ้เหี้ยพวกที่มันก็ไปทำอะไรอีก
ิ
กูจะไปงานแต่งไง นี่ไงกูจะไปงานแต่ง เดี๋ยวเพื่อนกูจัดงานแต่งไม่บอกกูเลยเนาะ
อะไร
<laughs> เพื่อนกูจัดงานแต่ง เย็ดเย็ดเย็ดดูนี่ดูนี่ดูนี่เพื่อน นี่ก็ดูนี่ ค่ะ เย็ดเย็ด เย็ด
เฮ้ย เยี่ยมเหรอ
บอกไอตั้มสตรีมหน่อยหายไป2
ใครวะไอ้หลุยเหรอ
ไอ้นี่ก็เนี่ย
วันหลุดหรือเปล่า
เฮ้ย
แม่งเฮ้ออยู่นั่นแหละ
เฮ้ย
แต่ก่อนผมเล่นเมืองโอดินของพี่คิงครับ
ไอ้เหี้ย อะไรไอ้พวกมาเนี่ย
สนุกมาก
เฮ้ย
ตอนนั้นมีผับให้นัวสาวด้วย
อย่านี่ โอเคโอเคเพื่อนได้ไอ้เขียขอละ แต่ก่อนผมเล่นเมือง
เอางี้มึงดูคลิปล่าสุดที่ส่งให้เดี๋ยว
แต่เป็นเรื่องพี่คิงบอกว่าแต่ก่อนผมเล่นเมืองโอดินของพี่คิงด้วยครับสนุกมากตอนนั้นมีผับในนวลสาวด้วยอ๋อขอบคุณครับเฮียคิงขอบคุณครับ ไหนดูไหน
ดูหัวแก๊งสเต็ปโหดกับหัวแก๊งโกดเลย
ไหน
อันล่าสุดในเฟซอะ ดูหัวแก๊งสเต็ปโหดกับหัวแก๊งโกดเลย บอยหลุยมาดูเดี๋ย
ไหนไม่เห็นเลย
มันคือ
ดูเลยอันนี้เปิดได้
มันคืออะไรวะวอดก้ากับอะไรวะที่เอามากินอะ ที่กับน้ำส้มอะ
มั่วผสมกันมั่วไปหมดอะ เปิดหัวแก๊งสเต็ปโหดกับหัวแก๊งโกดให้คนดูดูดิ
เนี่ย ดู อันนี้เขาไปนอนกันหมดแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
หัวแก๊งสเต็ปโหดกับหัวแก๊งโกดอะเดี๋ยว
เขาไปนอนกันหมดแล้วอ่ะ
ไอ้หลุยเห็นไอ้หลุยโกรธนะกูบอกให้
แล้วกูมีอันนึงเดี๋ยวกูมีอันนึงให้ดูหลับแป๊บ พอกลับบ้านกันทุกคนอ่ะแล้วมันบอกว่าหลับแป๊บ
ครับพี่
ไอ้เขื่อดู stream พิตาล่าสุดเดี๋ยวลองวนเมื่อกี้เนี้ย หัวแก๊งสเต็ปโหดกับหัวแก๊งโกดอะ
อะไรพี่เต้าขายผมเหรอ
มัน
ไม่ได้ขายเขาดู
เย็ดลำจัดอะ
ลองมาดูก่อนเร็วๆตอนเมา
โอ้ยเฮียเพื่อ เอาผมเปิดของพี่บ้างนะ
อะไรไอ้คิงให้พี่เปิ้ลนะพี่ไม่เคยทำน้องนะ
โอ้
นี่มึงดูนี่มึงดูนี่มึงดูนี่ นี่เจ้าชูก็เหมือนคณิตน่ะรู้สุดแต่ทำไม่เป็นนี่ อันนี้ใครเนี่ย
ใครอะ
<laughs> ตะเปียก
ไอ้เปียก
ใช่เหรอ
เพื่อนไอ้เปียก
ไม่ใช่เปียก
ไอ้ยายครับผม
เอางี้ หลับแป๊บ
โ
หลับแป๊บ
อ้ โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยหลวงพี่เล่นพระ
เพื่อนมาดูนี้ดิ
เฮ้ยมาดูนี่ดิ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย มึงมันเป็นรูปพระกูได้ไงเนี่ย โอ้ยเหี้ยอ้วนเลยทุเรศชิบหายเลยไอ้เหี้ย
โคตรเหมือนอะ
ไอ้เหี้ยอย่างเลือนเลย
เฮ้ยใครอะอันนี้ใครอะ
ก็พี่มาลีไง
ใช่เหรอ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ใช่ ใช่ใช่
มึงนะใช่ใช่ CPS เนี่ยใช่ใช่ใส่เสื้อ CPS เนี่ยใช่เฮ้ยไปโดนถ่ายตอนไหนอะ
ไอ้เหี้ย ไม่รู้
บอกไอตั้มสตรีมหน่อยหายไป 2 วันติดหี
เฮ้ยทำไมกูไม่เคยเห็นรูปนี้วะ
และอะไรเนี่ย
เปล่า
โอ้โหไอ้เหี้ยสภาพกูตอนแก่เหรอเนี่ย โอ้
เพื่อนดูดิดูรูปดิดูรูปก่อนเร็ว เพื่อนดูรูปกูที่ส่งให้ดิเปิดได้อันเนี้ย ดูเร็ว เปิดได้ดูเปิดดิ <laughs> ยุคใหม่ก่อนมันใหม่ก่อนไม่เป็นไรเปิดได้
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
สายจ้างสายจ้าง สายจ้างสายจ้าง
ก่อน ก็เรียกว่าวัดโชคชน
กูนอนขำตอนตี 2แต่กูทะเลาะกับแม่ตอนตี 1มีนี้ด้วยมีนี้ให้ดูด้วย นี่เขาดูด้วย นี่ แต่เป็นตะเปียกนะ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> กูมีตะคิงด้วยตะคิงจูบ ตะคิงกับสามกูมีด้วยนะเอาไหม
ไม่มีหรอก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 
มีกูมีไอ้ขายไอ้เปียกพี่มีไหมแต่พี่ลบออกไปแล้ว
มึงฟังกูนะมึงจะเปิดรูปกูกับสาวกูมึงเปิดเลยเว้ยเพราะว่ากูเคลียร์กับเมียได้เว้ยจบปะ
อุ้ย
อุ้ย
จบปะ
อุ้ย
มึงเปิดได้เลย
บอกไอตั้ม
โอ้
อุ้ย
สตรีมหน่อยหายไป
จบปะกูให้มึงเปิดเลยเอา
แล้วไอ้แขนไอ้แขน
2วันคิดถึงป่า
เอาสิ
ไอ้แขนนั่งกระสาวอ่ะ กินเหล้ากระสาวอ่ะพี่เปิดได้ไหมเสือ
ไม่เปิดได้เลยเพราะไม่มี
เต็มบบเลยแหละเนี่ยโอ้ย มัวซัวน่องอ่ะ อุ้ยสาวเริ่มอ่ะ สาวเริ่มมา
ที่ไปสเปนตะกับคิง21จริงไหม
สาวลืม โทษแขนน้องพี่ขอโทษ
ไปบ้างวะน่ะ
อะ
ไอ้
รูปเก่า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 
เอางี้เอางี้เอางี้ เออโอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษลืมนานแล้วมันนานแล้วนานแล้ว
เฮ้ย
โอเคน้อง เอางี้ ถ้ามึงไม่ฟังพี่ชี้หน้ามึงแล้วนะ
เปิดไปเลยมึงก็เปิดไปดิกูบอกแล้วว่ากูเคลียร์กับเมียได้
เอางี้ ถ้าพูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวกูโทรหาสาวแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หยอก
ไหมหล่อนะท่านไหมหล่อนะ เสือ
เออว่าไงเพื่อน
ทำอะไรเพื่อนทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรเพื่อน
ไอ้ตั้มกูไม่รู้มึงนะเอา เอางี้
เอางี้ เดี๋ยวกูเปิดงูรัดแป๊บ
เฮ้ย
เรินเปริด
มึงดูนี่มึงดูนี่ ฟัง
เรินเปริด
<laughs> ลื่นปืด รู้ว่าลื่นปืด อะไรนะมึงจะเปิดอะไรนะ
งูรัด
เฮ้ยอ้าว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 ไม่เปิดหรอก ไว้กูไม่เคยทำกับมึงนะอ้าว เอาไอ้เปียกกูมีรูปมึงนะอ้าว
อะไรเอ้าผมไม่ทำอะไรเลยพี่
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวกูไม่เคยทำนะกูไม่เคยทำนะ ไม่เคยทำนะไม่เคยทำนะไม่เคยทำนะ ไม่เคยทำย้ำนะ
โอ้พี่ทำกับคนอื่นหนักเกิน
เออเปียก
กลัวเลยหน้าเฟซอะ
แล้วแต่นะตามแล้วแต่นะ
เอ้ยไปคิงโพสอะไรอ่ะ
เอาไหนไหนไหน
ไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนเอา
โอ้
กูไม่ได้โพสอะไรเลย <laughs> พูดมั่วกันหมดไอ้เหี้ย
ไหน โอ้ยเฮีย
หลอนไอ้เหี้ยแสดงว่ากลัวจริง
กูมีรูปมึงไหนตามมึงจะเอาไหม
อะไร
กูขอลองโพสเลยนะเฟซเลยว่าจะเป็นคลิปรูปเก่าอะไรปะ
เออไม่ได้เพื่อนอยาเดี๋ยว
ไอ้ก็ทำ
เลยปะ
จะ
อะไรแต่เอาของคนหนึ่งเขาหมดเลยนะ
เอาง่ายๆกูขอโพสหน้าเฟซหน่อยนะมันเป็นรูปเก่ามีนั่งอยู่กับสายฟ้าด้วย
ทำไมอ่ะ อะไรวะเฮ้ยอย่า ไอ้เหี้ยไม่เอาเฮ้ยเฮ้ย
อยากดูอ่ะไอ้เหี้ยอยากดู
เฮ้ย
เดี๋ยวส่งให้ดูไหมมีด้วยเหมือนกัน
ไม่ดูหรอก
ดูขอดูหน่อยจี
เฮ้ยอย่าโอ้ยอย่
ดูขอดูหน่อยอยากดูอยากดู
ได้กูกินของกูได้
า อย่า
เอ้ยขอดูหน่อย
ไอ้ตั้งอยากดูอะไรส่งให้อะ
เฮ้ย
ขอดูหน่อย
ไม่ยอมโดนคนเดียวหรอกเฮีย
เออนี่ไหนวะลูกอยู่ข้างพี่สายฟ้าหาแป๊บ
กูมีรูปตอยเปียกด้วย
เนี่ยเดี๋ยว เป็นงูรัดอะเป็นงูรัดงูรัด
อืม
เดี๋ยวกูเปิดหน้าแป๊บ
เอาเรื่อง
กูมีรูปนี้ด้วยสมัยก่อนกูมีรูป
ติดไหมเปล่า
หนึ่งมีรูปนี้แล้วกันเดี๋ยวกูให้ดู ถ้ามึงอยากเล่นนะกูมีรูปนี้มึงนะเพื่อนนี่ นี่นี่นี่แล้วมึงจะตกใจ
มึงฟังนะมึงอะเปิดอะไรก็ได้จะเอากูอยู่กับใครก็ได้กูไม่กลัวหรอก
อ๋ออ๋อ
เปิดไปเลยมึงเปิดไปเลย
เฮ้ยกูส่งข้อความไปให้ใครอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวเอาให้ดู
จะหารูปเลยพี่ระวังพี่สวยเองนะเว้ย
เอ้ยไม่ได้เอาเพื่อนพี่ไม่ได้เอาเพื่อนพี่ เพราะว่าพี่ไม่เคยมีประวัติแบบรูปไม่ดีหรอก นี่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 
กูมีคลิปไอ้นี่ด้วยเทอร์โบคู่อ่ะมึงรู้จักไหม
อ้าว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  อ้าวเพื่อนอ้าวอ้าวอ้าว
เทอร์โบคู่
อ้าวแล้วแต่นะแล้วแต่นะ
สองเต้าอ่ะมึงรู้จักสองเต้าปะ
เฮ้ยอย่า
สองเต้าเล่าให้ฟังอ่ะ
สอง สองเต้าเล่าให้ฟังอ่ะ
เฮ้ยอย่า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 เนี่ยเดี๋ยวทะเลาะกัน
พอแล้ว
บอกอะไรมานานแล้ว นี่ผมเอารูปนี้ให้ดู นี่
ไอ้พี่ดูรูปที่ผมส่งไปให้พี่ดิ
เอามาเปิดดิมึงเอาเปิดดิเพื่อนเอาเปิดดิ
เฮ้ยรู้
รูปไหน
เพื่อนเปิดดิไม่กล้าหรอก
ไม่กล้าหรอกพี่มันไม่กล้าเปิดหรอก
เปิดดิเปิดดิ
เฮ้ยเฮียเฮ้ยอย่าเฮ้ยแต่มาแล้วไม่เป็นไรหรอก มาละ ได้ ให้ดูแค่ครั้งเดียวนะ เปิดเลยนะ เพื่อน เพื่อน
ไปดิไปเลย
ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่แบบเป็นวัยรุ่น ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นครับทำไมหรอ แต่นานแล้วเปิดได้ไม่ได้บอลลี่บอลล่า เดือนไหนปีไหนอะ แต่นานแล้วครับรูปนั่นอะ
พูดปิดยังวะ
ผมมีตะเปียกด้วยตะเปียกก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน ไอ้เขือพี่มีไอ้เปียกด้วย
นักเลงอะเขาไม่เอากันถึงตายนะ
เอาแค่รู้เรื่องพอ
มีอะไร
อ้าวมีตอนที่นอนนอนนั่งน้องนั่งจับอะ
อะไร
ที่น้องนั่งจับนมอะ
ตอนไหน
ที่นัว
ตอนไหน
เออมีแล้วกันอะ
แรกปะล่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวดูก่อนภาพไหน
แรกปะล่ะ
ภาพไหน
ก็เอาภาพไหนอะพี่คิงส่งมาให้หมดแล้วน่ะ
อ้าวแล้วแต่นะกูไม่เคยส่งอย่างนั้นนะเพื่อนนะ
อุ้ย
จะดูขอไอ้เปียกก่อน โอ้เยอะมากอะ ผมหาดูให้ ดูมีต้นเปียกนี่ด้วยนัวสาวด้วย
ตอนไหนตอนไหนอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดไปเรื่อย
เอามันมี
มีก็เปิดเลยมีก็เปิดดิ
คนดูจะดูไหมล่ะคนดูจะดูไหมล่ะ
เปิดเลย เปิดกลับอย่าร้องนะ
เออ เอาดิ
เออ
แป๊บนึงนะ มึงจำได้ไหม
เพื่อนมึงจะเล่นเกมทุ่ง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 สังหู้ไหมนี่
พรุ่งนี้ ก็บอกวันนี้กูแบบทะเลาะกับแม่ แต่ก็ยังดีไงมานั่งคุยกันอย่างนี้แม่งคลายเครียด นี่ พรุ่งนี้ผมเล่นหูหิ้ง เปียกจำคนนี้ได้ไหมนี่ใครหรอ
ไหน
ไหนวะวันนึงนะ ไหนวะ ไหนวะ เอ้า ที่มันมีไอ้เปียกนั่งอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวไปนอนรอนะหาเจอแล้วโป๊กด้วย
เจอเดี๋ยวเจอกูลงเลยแหละ2-3 อันน่ะ
อ้าวมาดิกูก็ลงเหมือนกันมาดิ
เอามึงลงเดี๋ยวไหมล่ะ
สองอันนี้
เออเล่นกันไปเลยเอาดิ อยากเห็นเหมือนกัน
ไม่พี่เอารูปพี่ตั้มไหมรูปรับปริญญาพี่ตั้มมาปะ
วันนี้ลงกี่โมงเนี่ยเพื่อนตี 4เนาะตี 5เนาะ
อืม
ตี 5ไหวปะเพื่อน
ไม่ไหวหรอกไม่นอน ตี 3 ตี 4
ตี งั้นก็ตี 4เนาะ
ครับ
ตาอ่านเป็นไงบ้างเนี่ยตาอ่านเนี่ย
ใครขี้มูกอยู่เนี่ย
ตาอ่าน
หิวข้าว
ตาอ่านได้ปล้นมั้งปะตาอ่านได้ปล้นมั้งปะ
ผมหิวข้าวเนี่ยอะไรติดจมูกไม่รู้เนี่ยเพื่อนแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอารวดเปียกให้ดู
แล้วพี่เป็นอะไรกับผมเนี่ย ผมงง
พี่ก็งงเหมือนกัน
เจอยัง
ไม่เจอว่ะแม่งไปไหนวะคนดู โอ้ยเฮียเปียมันไปไหนวะ
ไม่มีก็บอกไม่มีพอแล้วจะยื้อเวลาให้มันถึงตี 4ลง stream ทำไมเนี่ย
กูไม่ได้เยอะ กูหาไม่เจอช่างแม่งเถอะไอ้เฮียแต่กูมีคลิปมึงจริงๆนะ
เอ้ยใครๆก็พูดได้ผมมีคลิปที่พี่ไปนอนกับผู้หญิงผมก็พูดได้อะถูกปะล่ะ
อ่ะกูเจอแล้ว เพื่อน
เพื่อนมึงรู้ไหมเนี่ยว่าเดี๋ยวนี้เพื่อนไอ้น้องชายกูมันเป็นดาว TikTok นะไอ้เปียกอะ
นี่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 อันนี้ใครนี่นี่ใครนี่ นี่ใคร กูถามมึงยังจะท้ากับกูอีกไหม กูถาม
มึงฟังกูนะมึงเปิดไปเลยจะใครก็ได้เพราะกูบอกเมียกูหมดจบปะ จบปะ
กูถาม
มึงเปิดไปดิ
ไม่เอา
มึงฟังกูนะ
เจนพี่ใจเย็นพี่ก็ส่องเอ้ยใจเย็นพี่ตา
มึงฟังกูมึงเปิดได้หมดเลยเว้ย เพราะว่ากูพิมพ์บอกเมียกูหมดจบปะจบ
พี่ตาใจเย็นพี่
ไม่อยากทำเพื่อนทำร้ายร่างกาย
ปะ ทำซะเลยมึงทำเลย มึงทำดิ
ไม่อยากทำร้ายร่างกายเพื่อนมาก
มึงก็ทำวะ
ดูไม่ดี
พี่ตาฝาก TikTok หน่อยแล้วพี่
ได้น้อง
เย็ดเย็ดเย็ดดาว TikTok ว่ะ
เอาข้าวแดกแป๊บ
เย็ด
เอาข้าวมาแดกแป๊บ เพื่อนเอาข้าวมากินก่อนแล้วทนดูผมเอาข้าวหิวข้าว
โอ้พี่ตาปิดหูทำไมเนี่ย
มันไปแดกข้าวอีกอะ
เออ
มันใช้เรา stream พี่ stream แล้ว
ใช่มันใช้เรา stream อีกอะ
อ่ะเอ้ย พี่ว่าเขาไปกี่นาทีอะ
ไปเรื่อยไง